ครับก็สวัสดีครับ Joey Sapphire ครับสำหรับคอร์ดนะครับ เพลงจะเรียกคุณหรือเธอก็จะรักก็จะอยู่ในคีย์ A เลยนะครับ ตั้งสายมาตรฐานนะครับ A ขึ้นมาก็เป็น A sus 2เลยครับ แล้วก็มาเปลี่ยนก่อนที่จะเปลี่ยนคอร์ดเป็น F sharp minor 11 ก็มาที่ A flat นะครับ แล้วก็เป็น F sharp minor 11 แล้วก็ไป E ต่อ แล้วมาที่ D sus 2แล้วก็เปลี่ยนนะครับคอร์ดนะครับจับ D sus 2เดิมแล้วก็เปลี่ยนเบสมาเป็นที่ C sharp minor แล้วก็มาที่ B minor เหมือนเดิมจับเหมือนเดิมครับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเบส แล้วก็มาลงที่ E เนี่ยวนอย่างเงี้ยครับสองรอบ คราวนี้ verse หนึ่งไปแล้วคราวนี้มา ท่อน groove นะครับ groove หนึ่งก็พอเข้า groove ก็จะเป็น C sharp minor นะครับ แล้วก็มา F sharp minor นะครับ ที่เป็นสายเปิดเนาะนะครับ แล้วก็ลงมาเป็น D sus 2นะครับ แต่จับใช้เบสนะครับ เป็นตัว B minor แล้วก็ไป E แล้วก็มาที่ A sus 2แล้วก็ไล่มา B minor C sharp minor จับวิธีการเดียวกันครับ จับเหมือน D sus 2ลงมาไล่มาแล้วก็ C sharp minor ก็เหมือนกันไล่มาเลยนะ เนี่ยฟังเสียงดูนะครับ แล้วก็มาที่ D sus 2แล้วก็ C sharp minor เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ B minor จะจับเหมือน D sus 2แล้วก็ไป D sus 2แล้วก็จบที่ E นะครับ ตรงนี้เนาะก่อนจะเข้าท่อนฮุกนะครับ แล้วก็เข้าฮุกก็เป็น A sus 2เหมือนกันครับ เล่นเหมือนกับ verse เลย แล้วก็มา E นะครับ ฝากเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ อาจจะร้องให้ฟังก็ได้ตั้งแต่ขึ้นเลยนะครับ
หวานเกินรอยยิ้มของเธอทุกครั้งที่เจอ งดงามเมื่อตาของเธอที่ฉันได้มองก็ตกหลุมรักใจจะไม่พักจะพูดคำว่ารักของเรามันเกิน
นี่ก็ประมาณนี้ง่ายๆครับไม่มีอะไรนี่คือสไตล์ผมเลยครับวิธีใช้จะใช้แบบนี้ มันก็จะเป็น sound เป็นเอกลักษณ์ของตัวเราเองด้วยนะครับ วิธีการคิดวิธีการใช้เนาะลองคิดดูครับวิธีทางคอร์ดก็เหมือนกันนะครับ C sharp minor ผมก็คิดเป็นทางคอร์ดผมเองเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนาะ เนี่ยเสียง เนี่ยนะครับ ก็เล่นตามที่บอกไปอย่างเงี้ยทั้งเพลงครับไม่มีอะไรนะครับ เล่นง่าย ๆนะครับ เน้นเมโลดี้เป็นหลักเลยนะครับยังไงก็ฝากมาด้วยนะครับ เพลงนี้นะครับ จะเรียกคุณหรือเธอก็จะรักนะครับ เพลงผมเองนะครับ Joey Sapphire ออกอากาศแล้วไงฝากติดตามมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ